นะครับ แต่ว่าราชบุรีสงขลาระยองเนี่ยการติดเชื้ออยู่ในช่วงประมาณสี่ร้อยกว่ารายนะครับอันดับขยับขึ้นนะครับมีจังหวัดที่อันดับลดลงไปก็คือนราธิวาสครับ ก็อีกสามจังหวัดในสิบอันดับแรกนี้ก็จะมีปราจีนกับนครราชสีมาและก็ปัตตานีนะครับ ครับการเจอคลัสเตอร์เล็กๆในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ทำให้ เราอาจจะเห็นพื้นที่ปรากฏเป็นสีแดงเพราะว่าเวลาที่เจอผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อนก็จะต้องไปหาผู้สัมผัสที่อยู่ใกล้เคียงนะครับทั้งในบ้านทั้งร่วมกิจกรรมทั้งร่วมงานนะครับ เมื่อมีการตรวจพบการรายงานผู้ป่วยก็จะให้ทำให้จำนวนที่แบ่งเป็นสีๆที่เราเห็นนี้นะครับ ถ้าในภาพรวมเราจะเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นสีแดงสีส้มก็ดูจะใกล้เคียงกันนะครับในภาพแต่ละภาพที่เป็น แต่ละวันแต่ละวันจากวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ภาพขวามือสุดเป็นของวันที่ยี่สิบสองนะครับแต่ถ้าดูให้ดีๆจะมีจังหวัดบางส่วนนะครับที่มีที่เปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีส้มนะครับจากสีส้มมาเป็นเหลืองเป็นเขียวนะครับก็คือในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกับทางภาคเหนือนะครับ อย่างเช่นในส่วนของสกลนครนะครับ อุดรธานีนะครับแล้วก็มีของนครพนมนะครับก็เป็นส่วนที่สีเปลี่ยนไปในทางที่จำนวนลดลงต่อเนื่องนะครับยังไงก็ตามครับ ในหลายๆพื้นที่ที่เห็นเป็นสีแดงนะครับเราก็จะเจอ การติดเชื้อที่เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆเป็นคลัสเตอร์เล็กๆนะครับอย่างเช่นในล้งผลไม้ของจันทบุรีราชบุรีนะครับแล้วก็มีในโรงงานที่จังหวัดตราดจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็มีในโรงเรียนนายร้อยที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ประจวบคีรีขันธ์เองก็ยังมีที่เจอในพนักงานในร้านอาหารด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่อยากจะมีการ เปิดรับนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่มาตรการต่างๆเขาคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการป้องกันคลัสเตอร์หรือควบคุมการระบาดในคลัสเตอร์ต่างๆให้หยุดโดยเร็วนะครับ แต่จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะนำเรียนพี่น้องก็คือเรื่องของงานบุญประเพณีนะครับงานประเพณีต่างๆนะครับที่ผ่านมาเจอคลัสเตอร์ที่คนไปร่วมงานศพนะครับก็เข้าใจครับในส่วนของพี่น้องคนไทยนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องของเครือญาติมีความเกรงอกเกรงใจนะครับมีความใกล้ชิด กันนะครับแต่ในเรื่องของเวลาที่เราป้องกันการติดต่อของโรคก็อยากจะให้ใช้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับที่จะ ดำเนินการให้เข้มงวดนะครับอาจจะลดกิจกรรมบางส่วนที่จะทำให้มีจำนวนคนหนาแน่นนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับมีล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่างให้เพียงพอนะครับ นอกจากงานศพแล้วนะครับในงานบุญนะครับงานกฐินนะครับที่อาจจะมีตามมานะครับงานเกษียณนะครับมุทิตาจิตต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับรวมถึงใกล้จะถึงเทศกาล การกินเจที่จะมาถึงนะครับเราต้องมีกำหนดแนวทางต่างๆในพื้นที่ทั้งในภาพของ หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ทางมหาดไทยเองทั้งท้องถิ่นเองก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนก็จึงสำคัญมากครับที่จะทำให้เราก้าวผ่านการระบาดนี้ไปอย่างราบรื่นด้วยกันเราทุกคนไม่มีใครอยากจะให้ เราคลายไปแล้วแล้วก็มีการสะดุดระหว่างกลางนะครับทำให้ต้องย้อนกลับไปตั้งต้นที่มาตรการที่เข้มข้นกันใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับอีกภาพหนึ่งครับ ภาพนี้พอมีคำถามว่าพอเราเห็น สีการแบ่งสีตามสถานการณ์นะครับสีของสถานการณ์เนี่ยอย่างซ้ายมือนี้เป็นภาพของจังหวัดนะครับ ถ้าจังหวัดไหนที่มีรายงานในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน รายให้เป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็สีส้มเนี่ยจะอยู่ระหว่าง มากกว่าห้าร้อยรายมาจนถึง หนึ่งพัน รายนะครับสีเหลืองก็มากกว่าหนึ่งร้อยรายจนถึงห้าร้อยรายตามลำดับนะครับก็จะเห็นมีพื้นที่เป็นสีแดงสีส้มอยู่เยอะทีเดียวนะครับแต่คราวนี้ถ้าเราเจาะลงไปเป็นรายอำเภอละครับ ในแต่ละจังหวัดที่เป็นสีต่างๆเนี่ยสถานการณ์ในอำเภอเนี่ยไม่เหมือนกันครับก็คงเป็นภาพที่ให้กำลังใจนะครับว่าแต่ละพื้นที่นะครับขอให้มีความเข้มงวดดูแลในมาตรการต่างๆให้ดีนะครับจะทำให้พื้นที่ในระดับอำเภอของท่านเป็นสีเขียวภาพขวามือนี้นะครับเป็นอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนแยกรายอำเภอนะครับข้อมูลเราใช้อำเภอที่อยู่ของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อในขณะป่วยนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ครบสมบูรณ์นะครับอาจจะประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ข้อมูลไม่ทราบอำเภอขณะป่วยนะครับแต่ยังไงก็ตามครับพอคิดอัตราออกมาเราจะเห็นภาพว่า ในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานอำเภอที่เป็นสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับมีเป็นหย่อมบางจุดที่จะมีสีเหลืองบ้างสีส้มบ้างมีสีแดงอยู่น้อยมากนะครับในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ยังมี ข้อมูลรายเขตหรือรายอำเภอเนี่ยเป็นสีแดงเข้มสีแดงนะครับสีส้มนะครับรวมถึงชายแดนนะครับก็คงเป็นพื้นที่ที่มีทั้งแรงงานต่างด้าวนะครับที่มาประกอบกันรวมถึงสี่จังหวัดภาคใต้ด้วยครับ